ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ในช่อง c l a p p e r เอฟ เอ็ม นะครับผม วันนี้มาอยู่ในซีรีส์ ตามล่ากระบองสโมเกอร์ อี พี หนึ่งนะครับผม โอเคครับผมมาดูกันครับว่ากี่ อี พี จะได้แต่ผมก็ติดสโมเกอร์ไปเยอะแล้วนะครับผม อือหือมาสักหน่อยมา สโมเกอร์ คือผมก็แบบไฟได้นะครับ ถึงเวลพันก็แบบไม่เคยวันไอเอิร์ธไม่เคยวัน ก่อนที่จะมาตีสโมเกอร์ตอนแรกผมจะไม่ทำคลิปนี้นะครับผมเนื่องจากแบบ มีคือเพื่อนผมว่ามันสุ่มได้ผลแบบรูมเว้ย มาผมกินไปแล้วมันฟาร์มแบบค่ามันเตอรี่ยากนะครับผมผมก็เลยแบบ กินผลทรายเข้าไปแทนเพราะผลทรายผมเคยฟาร์มไว้ก่อนแล้ว แล้วประเด็นก็คือผลทรายมันบินช้าครับผมแล้วผมแบบจะท้อนะ ดันมาเจอผลแสงเว้ยเออมาแย่งแบบคนกับผลแสงแต่ก็ขอบคุณคนที่สุ่มไว้ให้นะครับผม เป็นคนที่ดีจริงๆเป็นคนที่ดีจริงสวยแล้วสโมเกอร์ อือ อี พี แรกกูก็แตกซะแล้ว <laughs> โอเคครับผมขออภัยสำหรับคำหยาบในรายการแบบพอดีแบบชีวิตจริงไม่ใช่แบบหยาบขนาดนี้นะแบบ ถ่อมตน แค่ acting เฮ้ มาดิครับสโมเกอร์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  โหเลือดมันรีว่ะ ให้เราเป็นแสงเราห้ามแบบ เฮ้แบบควันตอกต่อยอย่างนี้นะครับผม เราไม่ควรแพ้ควันนะ เราเป็นเราเป็นอะไรเราเป็นแสงเราเป็นแสงเราจะแพ้ควันไม่ได้ เฮ้ย เป็นผิดอันต้องเจอเซเบอร์ของเรา สุดยอดจังหวะนี้สุดยอดสุดยอด เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ เดี๋ยวผมแบบจะมาฝึก พี วี พี ทุกคน เฮ้ยสโมเกอร์เขาสโมเกอร์เขาไม่หยุดว่ะสโมเกอร์ไม่หยุดเหรอสโมเกอร์ ไงสโมเกอร์บอกแล้วให้หยุดให้หยุดไม่ฟังไม่ฟังไงไม่ฟังไงสโมเกอร์อ๋อหู อยากได้กระบองมันทำผมกระบองมันเท่ใหญ่ดิเอ้ยยาวดิไม่ใช่เลย กระบองมันยาวนี่ โห โอ้โห มาดิครับจังหวะนี้สโมเกอร์คุงสโมเกอร์คุงสโมเกอร์นี่โดนช็อตหลายรอบก็มันก็ไม่ตายให้ผมเนาะ โอ้ยปวดหัวกับมันเหลือเกิน อย่ามาอยู่ใกล้ตัว คือสโมเกอร์มันไว้ใจไม่ได้ครับผมอยู่ใกล้ตัวนี่ก็ตาย อยู่ใกล้ตัวนี่คือตายอ่ะ อย่าสโมเกอร์ ช็อต เป็นจังหวะเกินครับผมจังหวะมาเกิน ชนไปหนึ่งที รอช็อตรอช็อตรอช็อต รอช็อตแกงรอช็อตแกงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยช็อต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 โอ้โหตัวแล้วครับทุกคนสโมเกอร์อย่าเพิ่งรีเลือดสโมเกอร์สโมเกอร์น่าจะรีเลือดนะครับผม ยังไม่รีเลือดว่ะฮะว่ะ ช็อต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  เฮ้ยผมช็อตนะ มาดิมาดิสโมเกอร์สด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 ฟันเลือดสดเลยสดเลยสดเลยสดสดเลยสดเลยเอ้า อะไรครับเนี่ยผมจะยืนกับมันสดๆทำไมผมไม่ได้วะ เฮ้ย เอาวะ เอออ่าช็อตแตก ก็ไม่ได้นะครับผมสำหรับการตีสโมเกอร์ในวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ก่อนที่จะลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการ แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ